สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 9bas Music นะครับสำหรับวันนี้จะมารีวิวกับเจ้ากีตาร์ตัวนี้นะครับ ไม่มียี่ห้อเป็นกีตาร์ custom นะครับเนี่ยเดี๋ยวขอเล่าประวัตินิดนึงนะตัวนี้นะครับ เจ้าของรอประมาณ 2 เดือนครึ่งได้จะยกเลิกเป็นพักๆแล้วนะครับ พอดีแบบผมเห็นว่าแบบนานเกินไปนะครับ แล้วก็เกรงใจลูกค้านะก็เลยแบบทำการกดยกเลิกสินค้าเพื่อรับเงินคืน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าร้านค้าส่งกีตาร์ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ร้านค้าจีนเนี่ยบางทีผมถามอะไรไปก็ไม่ค่อยตอบนะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ ปล่อยให้ลูกค้ารอแบบเลื่อนลอยนะ แล้ววันดีคืนดีก็ส่งมานะครับ จากประวัติที่ผ่านมาลูกค้าทุกคนได้ของหมดนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะได้ช้าได้เร็วนะครับ อย่างตัวนี้ก็ร้านค้าก็ผลิตมาใหม่นะครับ แจ้งผลิตใหม่นี่2รอบด้วยซ้ำนะครับ ตามกำหนด เคยแจ้งไว้ประมาณใช้เวลาประมาณ 1 เดือนกับอีกนิดนึงนะครับ พอไปถามอีกทีปุ๊บขอผลิตอีก2อาทิตย์แน่นะ ก็โอเคตามนั้นนะครับ อย่างไวก็ 15 วันก็ได้ของแล้วก็มีนะครับ แต่ตัวนี้ก็ผลิตใหม่นะ มารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ กับตัวนี้นะครับกีตาร์ custom 7 สายนะครับ body เป็นไม้ ash เอาให้ดูใกล้ๆก่อน นี่นะครับ body เป็นไม้ ash นะครับ ลายไม้ ash เลย นี่ เป็นสีแบบไม้ๆเลยนะครับ ด้านๆนี่ผมชอบด้านหน้า นี่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นไม้ Bird Eye Maple นะครับ สัมผัสดูตรงเนี้ยเนี่ยจะมี texture ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นตาไม้เลยเนี่ย โอ้โหจะทะลุลงไปถึงเนื้อไม้ ash ข้างล่างเลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบโห texture เลยนะครับ สัมผัสดูนี่โอ้โหเป็น texture อ่ะ โอ้แล้วก็ด้านข้างเป็น binding นะครับ binding นี่ดูแบบก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ แต่แบบมันน่าจะอยู่ที่ล็อตของการผลิตแต่ละรอบด้วยนะครับ คอ7สาย นี่หัวก็แปะด้วย Bird Eye Maple เช่นเดียวกันนะครับ เป็น texture เหมือนกัน โอ้โห หัวแบบ อสูรกายมากนะครับ นี่คอก็เป็นแบบเหมือนไอบาเนตนะครับ จะประกอบด้วย กี่ชิ้นอ่ะ3ชิ้น5ชิ้นอะไรของประมาณเนี้ยนะครับ ลูกบิดสีดำแบบนี้หัวโอ้โหหัวเฉียวมาก นะครับตัวหนาประมาณนี้ ไล่ slope มาเลยนะครับ ส่วนเขาจะแบบบางๆหน่อยนะแล้วก็ค่อยๆมาหนาที่บริเวณ body นิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เป็น2 ปิกอัพ2 volume เอ้ย1 volume 1โทน นะครับ select 3ทาง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูเสียบแจ็คเป็นแบบนี้ และนี่ก็เป็นกีตาร์ของลูกค้าที่เพิ่งมาถึงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะ เป็น telecaster fender นะครับ สีเหลือง สีเหลืองตัวนี้นะครับ อันนี้ก็รอ ทำเฟดอีกทีนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เอามาแกะลองนะโอเค มาฟังเสียงเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ นี่เริ่มจากเสียง clean นะครับ เป็นปิกอัพตัวบนไล่มานะครับ ผมก็เล่นไม่ถนัดเลยนะครับกีตาร์7เสียง เอ้ย7สาย มันก็จะประมาณนี้นะครับ จูนใหม่จูนใหม่ แก๊กผสม แก๊กบิดครับ สรุปที่เล่นไปเมื่อตะกี้ไม่ได้ตั้งเสียงนะครับทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฟังดูประมาณนั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปมาฟังเสียงแตกนะครับ เนี่ยผมรู้สึก E minor เนี่ยมันแน่นดีนะครับทุกคน หรือว่าจะเล่นเป็นแบบ B power โอ้เจ็ดสายมันแบบเสียงมันแบบโอ้อย่างแน่นๆเลยครับ อ้าว โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้นะก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสนใจยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาดูในเพจของ 9bas Music นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ต้องรีบไปส่งกีตาร์เจ้าตัวนี้ให้กับ คุณลูกค้าแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับ 9bas Music ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ผมมีกีตาร์เยอะมากนะครับเป็นแบบเกือบพันตัวนะต้องไปดูในเพจนะครับต้องไปดูในเพจง่ายๆก็คือดูในอัลบั้มรูปภาพนะครับจะมีกีตาร์ทุกยี่ห้ออยู่แล้วพร้อมราคาด้วยนะ